เราก็จะได้ร่วมกัน เจริญสติในอิริยาบถนั่ง หลังจากที่เราเดินจงกรมกันแล้วก็ได้เกือบ 30-40 นาทีแล้วก็นั่งอีกสัก 20-30 นาที ก็จะได้คบกันสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 29 เดือนตุลาคม พ.ศ. 2566 ขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ก็เป็นวันปวารณาก็เป็นวันพระสุดท้ายในการจำพรรษา สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่ท่าน อยู่ถ้วนไตรมาสนะหลังจาก วันนี้ไปเนี่ยก็เป็นการปวารณาก็คือ สุดเขตการจำพรรษาหลังจากพรุ่งนี้ไปเนี่ยก็จะเริ่มเป็นเทศกาลกฐิน กฐินก็คือตั้งแต่ พรุ่งนี้แหละไป1 เดือนที่พระพุทธเจ้าอนุญาต ให้พระภิกษุที่จำพรรษาถ้วนไตรมาสเนี่ยได้แสวงหาผ้ามาเปลี่ยนกันภายใน1 เดือน แล้วก็ ภิกษุทุกรูปที่อยู่ในอาวาสเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะรับกฐินแล้วก็คัดเลือกกันเองว่ารูปใด ทรงรู้ทรงธรรมทรงมาติกาสามารถทำกฐิน ฐานกิจนี่ก็คือลดล่วงไปได้รู้จักระเบียบการเปลี่ยนผ้ามีผ้าเก่าทำค่าท่านอนุญาตให้เปลี่ยนผืนใดผืนหนึ่งก็ได้แล้วก็ทำให้เสร็จในวันนั้น ฉะนั้นแล้วก็จะได้อานิสงส์5เดี๋ยว วันกฐินก็จะอธิบายในเรื่องกฐิน ให้ฟังอีกทีหนึ่งว่า กฐินเนี่ยมันมีส่วนในสมัยพุทธกาลเนี่ยมันก็จะมีแต่ส่วนที่พระ กันเองทำกันเอง พอช่วงหลังๆนี่ก็มีโยมเข้ามาเกี่ยวข้อง ว่าโยมนี่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในส่วนไหนได้บ้าง สมัยก่อนมีแต่พระทำกันเองเป็นเรื่องราวของพระ พระไปแสวงหาผ้ามาได้ แต่ละผืนเนี่ยก็มาช่วยกัน สมัยก่อนมีแต่เข็มไม่มีจักรเหมือนกับทุกวันนี้ ทุกวันนี้ก็เป็นผ้าเขาเรียกว่าคฤหัสถ์จีวรก็คือ จีวรสำเร็จรูป มาก็มาถวาย กฐินการ ได้ ล่องลอยมาในนภาอากาศ ตกท่ามกลางระหว่างสงฆ์ไม่ได้จุจงเป็นของผู้ใดผู้หนึ่งแล้วก็ให้สงฆ์ท่ามกลางสงฆ์นี่สมมุติมอบให้กับคนนั้น แล้วก็เข้าไป สวดมอบกรรมวาจาใน เขตเสมาก็คือในโบสถ์ในเขตเสมาแล้วก็กรรมวาจาสองรูป สวด3 ครั้งญัตติ1 ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2ให้สงฆ์รับทราบไม่มีใครคัดค้านก็มอบผ้าเสร็จแล้วท่านก็ได้ถอนผ้าผืนเก่า ถอนเสร็จแล้วก็ค่อยอธิษฐานการกฐินแล้วก็อนุโมทนาแล้วก็ให้พระท่านที่อยู่ด้วยอนุโมทนาแล้วก็ ทั้งหมดก็ถือว่าเป็นการทำกฐินโดยลดล่วงไปตามพระวินัย แล้วก็พระก็จะได้อานิสงส์5อย่าง 5 อย่างเดี๋ยววัน นั้นค่อยฟังอีกทีหนึ่ง5 อย่างก็เป็นการผ่อนปลน ในเรื่องของพระวินัย ให้พระเราแล้วก็ยืดไปอีก4 เดือนอานิสงส์ ไปอีก4 เดือน นั่นแหละ สำหรับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายในการจำพรรษาของฆราวาสญาติโยม สำหรับภิกษุท่านก็ภาวนากันไปแล้วเมื่อเช้านี้ ก็เหลือแต่รับกฐินของพระสงฆ์อีกรอบหนึ่ง วันสุดท้ายท้ายสุด วันนี้เราก็ตั้งอกตั้งใจหลังจากที่เราได้ตั้งแต่เช้าเนี่ยกิจกรรมของเราก็ได้ตั้งแต่ให้ทาน ตักบาตรเทโวโลหนะ เราได้ทำทาน มาแล้วก็ สมาทานศีลให้ทานก็มารักษาศีลไม่ใช่ศีลห้าเป็นศีลแปด บทสวดศีล ไม่ใช่เบญจศีล เมื่อมา รักษาศีลแล้วก็เราก็จะได้เจริญภาวนาถือว่าเราได้ทำถูกทั้งสามอย่าง ตั้งแต่ให้ทานรักษาศีล และก็เจริญภาวนาถือว่าทำได้ทั้งสามอย่างครบบริสุทธิ์บริบูรณ์ ในการจำพรรษาทวนไตรมาสกับพระภิกษุสงฆ์ วันนี้เราก็จะได้เจริญกุศลอีกครั้งหนึ่งให้กับตัวเอง เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเอง ในระยะเวลา3 เดือนกว่าๆเดือนหนึ่งมี4 วันพระก็ประมาณ12 ครั้งเดือนละ4 ครั้ง12 ครั้ง เพราะว่าหลังจากวันนี้ไปออกพรรษาลาพระสงฆ์พระเจ้าไปแล้วบางคนก็ไม่ได้เข้าวัดเข้าวาก็มีหน้าภารกิจหน้าที่ ได้ไปทำก็ห่างหายจากการจำศีล รักษาศีลรักษาธรรมรักษาศีลกินธรรมของเราเอง สำหรับบุคคลใดที่ยังตั้งมั่นในการสร้างคุณงามความดี อยู่ที่บ้านนี่เมื่อเราไม่ได้มาวัดวาพระออกไปบิณฑบาตหน้าบ้านก็สามารถที่จะใส่บาตรได้ แล้วก็วันไหนที่เป็นวันพระเนี่ยเราไม่ได้มาก็สามารถที่จะสมาทานให้กับตัวเองได้เนี่ยยกมือขึ้น3 ครั้งตั้งนะโมตั้งสัจจะจะเอาศีล5ศีล8ก็ได้รักษาศีลอยู่ในบ้านก็ได้ เราเสร็จแล้วสำหรับใครที่มีบ้านอยู่มีที่เล็กๆน้อยๆนี่ก็ เดินไม่ลำบากเราทำที่เดินจงกรมให้กับตัวเองก็ได้เนี่ยให้เขาตีเป็นรั้วเนี่ยเป็นรั้วถ้าคนเดินมันจะล้มเนี่ย ตีเป็นรั้วไม้ไผ่กาดเหมือนกับราวตากผ้าเราก็ค่อยเดินกลับไปเดินกลับมานี่แหละ ฝึกมันไปเรื่อยเราอย่าทิ้ง ยิ่งเราทำบ่อยๆยิ่งทำชำนาญ เป็นการสะสมตลอดถึงเราจะไม่ได้อยู่จำพรรษาแต่เราก็สามารถที่จะถือศีลได้แต่มันอาจจะถือไม่เต็มร้อยแต่มันก็ดีไม่ทำอะไรเลย ถ้าใครอยากจะทำความเพียรต่อทำความดีต่อ เพราะเรื่องทำคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีของเราเนี่ย มันต้องทำกันตลอด เพราะว่า อีกปีหนึ่งก็จะเข้า ก็จะถึงเข้าพรรษา กรกฎาสิงหาเนี่ยก็เหลืออีกหลายเดือน อีกหลายเดือนหลังจากออกพรรษา เราก็พยายามหายใจให้ลึกๆไว้ ปีนงปีหน้าถ้ามีบุญวาสนา จะได้มาเจอกันอีกมาสร้างคุณงามความดีกันอีก เราให้มั่นใจว่าในการสร้างบุญสร้างคุณงามความดีนี่อย่างน้อยเนี่ย เราละโลกนี้ไปแล้วเนี่ยยังไงเราก็ไม่เหงาหรอก เรายังมีเพื่อนนี่กลุ่มของเราเนี่ย ท่านตรัสไว้ว่าบุคคลใดสร้างคุณงามความดีสร้างบุญสร้างบารมีไว้เยอะๆเมื่อ เขาละโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเขาจะเป็น หมู่ของเทวดาหมู่ของเทวดาหรือว่าเป็น พรรคพวกของเทวดาเนี่ยเราก็ไม่เหงาหรอกไปคนนั้นคนนี้คนนั้นไปก่อนก็ไปเป็นเทวดารุ่นพี่ เทพบุตรรุ่นพี่คนไปทีหลังก็เป็นรุ่นน้องเราก็ได้สร้างบุญสร้างคุณงามความดีให้กับเราเอง อย่างที่เขาว่าทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันภพชาติใดจะได้มาเจอกัน คนจะได้มาพบมาเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเหมือนที่เขาว่าพรหมลิขิตขีดเขียนมันไม่ใช่เรื่องนั้นมันเป็นเรื่องบุญเรื่องบาป มันมีเหตุคนที่จะเกิดมาเป็นสามีภรรยากันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานกัน พระพุทธองค์ท่านบอกว่า มันมีเหตุมันมีเหตุ ให้เราถ้าบุคคลอยากเจอกัน ในภพชาติหน้าก็พยายามสร้างบุญ ร่วมกัน ตลอดนะคนที่ มีศีลเสมอกันมีทิฏฐิเสมอกัน บุคคลนั้นนั่นแหละเมื่อเขาทำบุญอะไรไว้ร่วมกันเขาจะได้กลับมาใช้ชีวิตร่วมกัน อาจจะมาเกิดเป็นพ่อ ลูกกันเป็นแม่ลูกกันเป็นสามีภรรยากันเนี่ยมันเป็นเรื่องของบุญ บุญกำหนด กฎเกณฑ์บุญอยู่เบื้องหลังทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันใดก็ฉันนั้นเหมือนกันถ้าเราทำบาปบาปก็ จะทำให้เรา ได้รับผลเหมือนกันแต่ไม่ได้ รับผลในส่วนที่เป็นความสุข ไม่ว่าเราจะไปเกิดเป็นคนเนี่ยที่ท่านบอกว่าทานเนี่ยบุคคลใดทานมากๆเนี่ยเราอย่าไปคิดว่ามันสูญเปล่า มันไม่ได้มันสูญหายไปไหน สิ่งที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เราไม่ใช่ทำให้ใคร เราทำให้ตัวเราเอง เหมือนกับทำเป็นเสบียงบุญ ในการข้ามภพข้ามภูมิเปรียบเสมือนเราสะสมเงินสะสมข้าวนี่แหละในการเดินทางเนี่ย สิ่งที่ได้เนี่ยถึงเราจะอุทิศให้คนนั้นคนนี้ในส่วนที่เขาจะได้บุญในภพภูมินี่ ภูมิข้างหน้า ชีวิตหลังความตายเบื้องบนสวรรค์นี่ ที่ท่านได้ตรัสไว้ว่าไม่มีการหว่านการไถการค้า การทำกสิกรรมใดๆมีแต่การเสวยบุญ เหมือนกับเราเก็บเงินเก็บทองได้ไปแล้ว เราก็สามารถที่จะไป มีวิมานอยู่บนสวรรค์สร้างคุณงามความดีมีวิมานมีบริวาร เป็นแก้วเป็นเพชรตามที่ท่านได้ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนั่นแหละว่าบุคคลได้ทำไว้เนี่ยเป็นบุญรอบุญคอยเราไป แล้วก็ไปเสวยอันเป็นทิพย์อันเป็นทิพย์ก็หมายความว่า ถ้าเราไปศึกษาในสวรรค์แต่ละชั้นเนี่ยบางชั้นเนี่ย สามารถที่จะเนรมิตทุกอย่างเนี่ยเราอยากได้สิ่งใดเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปลำบาก ไปดิ้นรนขนขวายหาตากแดดตากดำเหมือนกับเราที่อยู่ในภพมนุษย์เนี่ยท่านบอกบางสิ่งบางอย่างเรานึกขึ้นมา มันก็เกิดขึ้นมาเองเลยโดยไม่ต้องไปออกเรี่ยวแรง ในบางภพนี่ท่านบอกว่ามีคนรับใช้เราอยากได้อะไรแค่บอกเขาเขาจะเสกมาให้เลย นี่แหละสิ่งที่เป็นทิพย์ เราก็ ยังไม่ได้ ไปถึงจุดนั้นเราก็ฟังไว้ก่อนความเชื่อของเราถึงเราทำไว้ก็ไม่เสียหายไปไหนเนี่ย หลักๆเราก็ทำเพื่อตัวเราเอง บุคคลนั้นไปแล้วเนี่ยแล้วอีกสิ่งอีกอย่างหนึ่งท่านก็บอกว่าเป็นสมบัติของใครของมันไปขโมยกันไม่ได้ อยู่เมืองมนุษย์เราจะเอาเงินทองไปเก็บไว้ธนาคารไปเก็บไว้ในตู้เซฟ ยังไปถูกเขาปล้นยังถูกอัคคีภัยไฟไหม้ น้ำท่วมน้ำท่วมถูกเขาลัก คนใกล้ลักขโมยไป แต่บุญส่วนนี้ท่านบอกเป็นของใครของมันจะไปขโมยกันไม่ได้มันเป็นบุญสำเร็จเฉพาะตัวเฉพาะตนของเรา ไม่เหมือนกับเราที่เราอยู่ตรงนี้ เรามีเท่าไหร่บางทีนะเราจะเห็นข่าวว่า มีการปล้นกันบ้างบางคนนี่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว กำลังมีทรัพย์สมบัติมีทรัพย์สินเงินทองเกิดอุทกภัย เกิดน้ำท่วม ลมพัดพาบ้านพังเนี่ย ที่นาเสียหายเนี่ยก็มันเกิดจากกรรมเกิดจากกรรมของเขาเนี่ยบุญส่วนนี้เนี่ยบางทีเนี่ยก็ถูกโจรปล้นถูกไฟไหม้บ้างเนี่ยบุคคลเหล่านี้ก็เหมือนกันมันมีกรรมอยู่ แต่บุญส่วนที่เราได้เป็นทิพย์นี่ที่เราจะได้เสวยนี่ ไม่สามารถที่จะขโมยกันได้ไม่สามารถที่จะลักกันได้ ไม่สามารถที่จะปล้นกันได้มันเป็นของเฉพาะตัวเฉพาะตนมันมีความพิเศษอย่างหนึ่ง แตกต่างกับเมืองมนุษย์ของเราเนี่ย แตกต่างกับภพมนุษย์ของเราท่านบอกว่าอย่างนั้น เมื่อเราแตกกายทำลายขันธ์แล้วเราก็จะได้ไปเป็นพี่เป็นน้อง เป็นเพื่อนสหายกันอยู่ตามกำลังบุญที่เราสะสมอารมณ์ไว้เนี่ย เมื่อ18ค่ำบ้าง15ค่ำบ้าง ที่ท่านบอกว่า เมื่อกลางวันกลางคืนนี่พวกหมู่เทวดานี่เขาเห็นเราเนี่ย ยังมี ลูกยังกตัญญูต่อพ่อต่อแม่ มนุษย์ยังสร้างคุณงามความดีเขาดีอกดีใจเขาชื่นอกชื่นใจเพราะว่าอะไร นี่นะเขาบอกว่าโอ้ยเมื่อบุคคลเหล่านั้นตายไปแล้วเนี่ยจะมาเป็นญาติเราจะมาเป็นพี่เรา ก็เป็นบริวารเราอยู่ด้วยกันเขาก็โมทนาสาธุ แต่เมื่อใดเนี่ยเขาเห็นมนุษย์มีแต่การแข่งแย่งกัน ลูกไม่ค่อยกตัญญูต่อพ่อต่อแม่